สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Battlefield V กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Class Assault นะครับผมกับโหมด Conquest แผนที่ Mercury แต่จะมาเล่นปืนนี้เลยครับวันนี้นี่เลย เอ็ม หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง Johnson สำหรับการแต่งนะครับผมจะนี่เลยซูมไวที่ผมจะใช้นะซูมไวแล้วก็ยิงแม่นขึ้นเวลาเราอยู่นิ่งนะฮะแล้วก็กระสุนถึงตัวไวสิบขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นลดแรงดีดนะครับผมเน้นการควบคุมนั่นเองผมไม่เน้น reload ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมลองไปดูซิมีเซตอะไรให้แต่งปืนไหม Predator มาเอาเซตเขียวไปเลยครับผมโอเคตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วลงไปเพื่อนเราไปตรงนู้นกันหมดแล้วอ่าเราไป C เลยดีกว่าจังหวะการยิงของปืนอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปร่างปืนก่อนนี่นี่ปืนเขียวฮะปืนเป็นตะไคร่ครับผมการยิงก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับยิงแบบ semi-auto นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะปืนนี้ศัตรูอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยอยู่ไหนกันหมดอ่ะอ่ามองไม่เห็นเลยอยู่ไหนกันหมดอยู่โอ้ยตกใจเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปลองส่องดูตรงนี้ดีครับวันนี้สร้างอะไรได้ไหมไม่ได้เลยไปจึ๊บเออปีนได้เหรอทุกคนมันปีนได้ครับมันปีนได้เออเฮ้ยมันอยู่ไหนกันหมดอ่ะเฮ้ยเขาอยู่แค่ A กับ B เหรอเขาไม่มาฝั่งนี้กันเลยเว้ยไอ้พวกแฮกเกอร์ออกไปหมดแล้วนะครับอ่ะนี่ไงออกที่ไหนไอ้ตัวนี้เลยแฮกเกอร์เนี่ยผมคิดว่ามันออกไปแล้วไอ้สตองเกอร์เนี่ยไม่เห็นสกอร์มันขึ้นเมื่อกี้ squad เราก็ไม่รู้ว่าแฮกหรือเปล่านะฮะเราจะไปลงไหนดีมีแต่เพื่อนอยู่ C เต็มหมดเลยอ่าเราลง C นั่นแหละไปได้ใกล้สุดอะไม่รู้ไปไหนไม่โดนเลยไม่โดนเลยฮะมีบอเฮ้ยมันเห็นอ่ะเนี่ยไอเนี่ยมันโอ้โหมันแฮกไงทุกคนดูดิมันผมเคลื่อนที่มาปุ๊บมันรอเลยนั่นไงเพื่อนโดนอีกก็เห็นไหม <laughs> ตายต่อหน้าต่อตาเลยฮะไอ้บ้าเอ้ยต้องขึ้นรถยานเกาะแล้วแหละอยู่ในรถไหม ยิงเสร็จแล้วลง ลงเสร็จแล้ววิ่ง เดี๋ยวจะโดนส่องเอา ยิงไปเลยเพื่อน เอาดิ โดนไปเม็ดนึง โดนไปเม็ดนึง <laughs> ตายดิครับ <laughs> อย่าเล่นกับปืนนี้บอกเลย ถ้าเข้าระยะทำการ นี่ครับผมสองเม็ด แต่ที่จริงมันจะประมาณสามนัดนะ สามเม็ดตายนะปืนเนี้ย เนี่ยอันนี้เม็ดหนึ่ง เนี่ยสามเม็ดครับผม โอ้โห เราได้ที่ซุ่มแล้ว โอเคเลยนะตรงนี้ มาดิ มีคนวิ่งมาหาเราหรือเปล่า วู้ ฮ่า มันจะสปอตเรา แต่เอ้ย โอ้โห มาถึงนี่แล้วเหรอ บน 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 บนนู่น บนนู่นพวก นู่นนู่นเห็นแล้ว ไหนอะ สตองเกอร์วะเนี่ย ไม่เจอฮะ เพื่อนโดนสอยยับเลย สอยยับยับเลย ไม่ตาย มันจะเอาผม มันจะเอาผม <laughs> นะ สู้ปืนพี่ไม่ได้หรอกน้อง นี่ปืนโหดนะโว้ย ไม่โผล่ว่ะ แอสซิดไปฮะ กระสุนมันค่อนข้างที่จะ เดินทางช้านะปืนเนี้ย พวกเรา พวกเรา อ้า จนได้ฮะ ไอ้สตองเกอร์เปล่า ไม่ใช่ นึกว่าสตองเกอร์เล่นผมอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวดูดิ แอสเซลใส่ น่า ดูถ้าจำไม่ผิดจะใส่ scope ได้แค่คูณสามนะ ไกลสุด คลาสนี้ นั่นไง ใช่ครับ แต่ผมไม่ชอบลายปืนนี้เลยว่ะ มัน ดูไงไม่รู้ ใส่ standard ไปแล้วกัน เท่กว่าเยอะเลย <laughs> ตอนนี้เพื่อนตีกันเลย เพื่อนตี โอ้ เฮ้ย ปิ้วปลาอะไรวะเนี่ยกดผิด เฮ้ยเฮ้ย รถถังโอเค ยังถือว่ารับได้ ยานเกราะยานเกราะ มีรถถังให้เราขี่ไหมเนี่ยมีเครื่องบินว่ะเฮ้ย เครื่องบินไปทิ้งระเบิดหน่อยดีฮะ ไปเลย จึ๊บ ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ ปุ้ม <laughs> อ้าว ทำอะไรพี่น้อง พี่ขับเครื่องบินขั้นเทพว่ะ อืม อืม ดูสเต็ปซะก่อน ดูสเต็ปการลงแล้วก็ <laughs> เฮ้ยไม่ตายอะเราไม่ตายครับผม แล้วผมมาลงไหนวะเนี่ย โอ้โหโคตรไกลไม่ทันแน่เลยเอือ <laughs> มีเครื่องบินอยู่ไหมเฮ้ยสนุกว่ะสนุกว่ะขออีกสักรอบได้ไหมครับ มีปะเนี่ย ไม่มีแล้วผมมียานเกาะก็ไม่มีแล้ว <laughs> กำลังมันแล้วเมื่อกี้ขี่เครื่องบิน โอเค เรามาเล่นปืนนี้ต่อกัน อุ้ย อ้าวผมว่าเพื่อน ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ เฮ้ย ใครอะ แล้วใครอยู่ดีๆมายิงเราเนี่ย เกือบตาย อ่ะกำลังจะเล่นไอ้นี่ โอ้โห เพื่อนไม่ มันตีเข้าไปไม่ได้อะตอนนี้ เราไม่รู้จะเข้าไปประชิดยังไงไง ปืนเราระยะไกลเกินก็ยิงไม่ได้อีก เห็นเขาว่ากันว่าคาเก้าแปดกระสุนมันจะไม่ อะไรนะเขาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กระสุนมันจะไม่ค่อยย้อยเท่าไหร่ แต่ขอลองหน่อยครับ ขอลองคาหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงอ่ะ อุ้ย เฮ้ย นอนดิ เออ กว่าจะกดนอนได้ฮะ นิ่งๆเลย นิ่งๆเลยเราอะ หนีว่ะ หนีว่ะ โอ้โห ยิงแล้วหนีว่ะ โอ้โห ยิงไม่โดนเฉย โผล่มา โผล่มาน้อง มาเปล่า ตอนนี้เราเป็น sniper ซุ่มยิงอะ ใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ อุ้ย โผล่ไหน โผล่ไหน เฮ้ย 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 ได้เฉย เฮ้ย จริงฮะ กระสุนมันตรงดีนะ ปืนนี้ อ๋อ ไม่โดนแล้ว ตอนนี้เราเป็น sniper แบบ แท้ทู เฮ้ย เพื่อนเราแม่งตีขึ้นบนนู่นแล้ว เพื่อนเราตีขึ้นบนแล้วว่ะ มีหมอตีเข้าไปตัวหนึ่งแล้ว หืม กะหัวเลยเมื่อกี้ เอ้ย ไม่โดน ไปครับผมเพื่อนเราตีแล้ว ผมว่าเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า เราจะเอา sniper แหละ ไปช่วยเพื่อน เอ้า ไม่รู้มันยิงมาจากฝั่งไหน ซีมีเข้า ซีมีคนเข้า วู้ฮู้ What the hell What the hell ยิงมาจากไหน จึ๊บ โอ้ย เฮ้ย ยิงกูโดนได้ไงวะ เฮ้ย ผมไม่ได้เล่นปืนนี้เลยเนี่ย ศัตรูก็เข้าครับตอนนี้ นี่เหรอ โอ้นุ่นก็มีนุ่นก็มี เก็บโอ้โห ดาจิมันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมตอนนี้ซีเราโดนตีแล้วผมไปเล่น เอ็ม เก้าสี่หนึ่ง จอห์นสันต่อเลย เอ็ม เก้า เอ็ม เก้า เอ็ม เก้า แค่มาลองคาเฉยครับเมื่อกี้ไหนวะปืนไหนวะอันไหนเนี่ย เอาปืนหายอ๋อไม่ใช่อยู่คลาสนี้ลืมไป โอ้ไม่ทันแล้ว ซีโดนนะ เฮ้ย เพื่อนเราไอ้บ้า ซีเราโดนแล้ว คุยพวกเราเอง หืมหืม มาเปล่า เอาเบิร์ดไปก่อนไหม เฮ้ยโดนนะโดน ระเบิดผมโดนด้วยนะ เพื่อนเราเอง เฮ้ย assist ว่ะ กำลังจะได้อยู่แล้วอุ้ยมาว่ะ มาแล้ว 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 ผมเอานี้ยิงมันได้ไหมเนี่ย ไอ้รถถังเนี่ย ไม่มา มันไม่มา ผมกัดเอาเนี่ยยิงมัน หนีไปแล้วหนีไปแล้ว ไปไหนเราไม่รู้แล้ว ไปไหนไม่รู้แล้ว น่าจะขึ้นไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราตีเข้า บีดีกว่า เพราะ ซีเราโดน ไม่ตายเลย ไกลเกิน นอนเลย <laughs> โดนเม็ดหนึ่งต้องนอน โอเค เราทำลายเบคอนมัน มีคนมาเหรอ ไม่มีแล้ว ตาย <laughs> ฮ่า ระยะไกลก็ได้อยู่ครับ ขอแค่ยิงให้เข้า จึ๊บ เม็ดหนึ่ง สามเม็ด มาแล้วอีกหนึ่ง ไม่โดนเลย อะไรของผมวะเนี่ย เราตอนยิงเราพยายามขยับขยับอย่าอยู่นิ่งนะฮะ ให้ขยับไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน sniper มีคนมาเหรอ เสร็จแล้วฮะ เสร็จแล้ว กระสุนหมด เพื่อนมีกระสุนแบ่งไหมเพื่อน นี่ไง โอเค อุ้ยจะลองเอายิงรถถังซะหน่อย เจอ เอ็ม หนึ่ง แกแล้วนะ ถือว่าโอเคนะ ปืนจอห์นสันเนี่ย สามเม็ดมันจะตายครับ สามนัดมันจะตาย แต่ขอแค่ยิงให้เข้าเป้าแค่นั้นเอง โห เราโดนยับเลยนะตอนนี้ E โดนแล้ว เอ้า เขาตีตื้นมาแล้วผมสกอร์ เราลงที่บ้านดีกว่า ศัตรูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใกล้เลย เอาลงฝั่งบ้านเราดีกว่า เหยียบกระสุนไป เนี่ย โอ้โห ยับแม่ยับเลยครับผมตรงนี้ เฮ้ย ใครมันเอาเราเครื่องบินมากาบิกาเซ่เนี่ย อ้าฮะอะไรของผมวะเนี่ย มาเจียแชงกง มันจะพิมพ์ว่ามาเฟียเชียงกงหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้โห ที่หนึ่งเขานี่ก็โหดเกิน ฝั่งเราก็โหดเกิน โอเค ตอนนี้เรา แต่เราต้องชนะนะ เราจะแพ้ไม่ได้อะเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเข้าบีแล้ว เพื่อนเข้าบีแล้ว ช่วยเพื่อนดิครับ แตกเฉย อุ้ย เกือบ เกิดมาเราได้เฉยเลย เอ้า แล้วบีหายไปไหนหมดเนี่ยบีอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวผมขอเอาปืนกลเข้าบีก่อนได้ไหม ช่วยเพื่อนอ่ะ อยากช่วย อยากช่วย ไม่มีแล้วครับผม ไม่ได้เข้าแล้ว ขอนอกใจ ขอนอกใจ นอกลู่นอกทางไง ปืนนี้ไม่ได้เล่นนาน ไป เราจะอ้อมตีนะ เราจะอ้อมตีนะ โอ้โห จะเอาไงวะเนี่ย เอ้า ไม่โดนเหรอ ผมอุตส่าห์ปืนนี้ยิงรถถัง ไอ้พุ่งพุ่งพุ่งเนี่ย <laughs> อะไรของผมวะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห ตอนนี้ เอ ก็โดน เอ ก็โดนแล้ว โดนทุกจุดเลย ต้องเอาปืนกลไปช่วยเพื่อนแล้วแหละ เฮ้ย เอากันหน่อยดิ ไม่งั้นเราจะแพ้นะ เนี่ย เราลดอย่างไวเลยตอนเนี้ย แล้วใครมันขับเครื่องบินมาลงนี้ครับเนี่ย เอาแล้วไอ้นี่ไม่ขับอ่ะ ไม่ขับเหรอ เดี๋ยวพี่ขับเองน้อง ไป เดี๋ยวพาไป ไป เดี๋ยวพาไป พี่พาไปเองไอ้ห่ำไม่มาเลย เฮ้ย อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆไม่ใช่ เราต้อง โอ้โห ไปไปมาเราจะแพ้ตอนนี้ จากจะชนะนะ ไม่โดนผมหรอก เชื่อปะล่ะ เอาเฮ้ย โอ้โห เพียบเลยครับผม โดนนี่เลย หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง จอห์นสัน ผมว่าไม่น่าจะรอดแล้วตอนนี้ เราน่าจะแพ้แล้วนะ จากตอนแรกทำมาอย่างดีฮะ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เฮ้ย อีได้แล้ว อีได้ว่ะ อีได้ อีได้ ขอยิงอยู่ไกลๆก่อน มีไหม เฮ้ย โอ้โห มันก็เกินไปไอเนี่ย very easy อีกแล้วอ่ะ มันเห็นไง มันเห็นเราไง แม่งเล่นไปมาเล่นไปเจอแบบนี้ก็เซ็งกันนะเนี่ย แพ้อีกแล้วอะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับการเล่นปืน เอ็ม หนึ่ง เอ้ย หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง จอห์นสันอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็สามเม็ดตายนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ